สบายดีพี่น้องสิแกงหน่อไม้บ่เฮ้ย
โดยสบายดีพี่น้อง
ลูกน้ำ
ปิ้งกบจ้า
ปิ้งกบกินกับแกงหน่อไม้
นั่น
มีการหลอกนางอีกปวดโก
อืม
ตามโตพอ
เก็บหุ่นนะ
ปิ้งให้หัวหน้าสาวจ่อยว่ะ
ลอกนางมันบ่ละจ้า
เอ๊ะ
เดี๋ยวมันเลาะคุย
ใจคือหลอกนางเธอ
เออ มาสร้างเมือง
ตามตามให้ซอยการซอยไม้ซอยมือ
อืม เออ กินแล้วจังเมื่อแดงเอ้ย
กำลังผดกำลังเดือด
อืมตามแดง
ครับสวัสดีพี่น้อง
โอ้ย
ว่ายอีจอยมันเห็นยังอัน
อืม
ไปหาหยินน้ำพอเด้อ
แต่ว่า
ฮะบ่
ห้องกระดอกกระเดียได้เลย
วางได้
นี่น้องแก้มบุ๋ม
จะบ่ได้มาคุณเบิ่น
เอาใส่เฮ้ยเอาใส่
ใส่ยุบยุบใส่น้อยหนึ่งก่อนเฮ้ย
เอาใส่นิดหนึ่งก่อนอย่าพาใส่เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันลงได้เลย
อืม เออยุดเออยุดจะก่อนเออ
พอพอ เออสตาร์ทหมดเลย
ซอยกันตำไผเป็นคนลง
แม่น้องอะไร
อืม
เท้างามเนาะ
บอยว่า
ลาบของมือก็ได้ได้เท้างามๆเลย
ได้ ฮะ
ลาบของมือก็ได้เท้างาม
อะอะไรเหรอ
เอาร้อยเติบเอาเมื่อเผื่อเบาตายนำขาละเมื่อแล้วก็เอาแม่ละละละ
อ่าคือบ่เอาละลายเต็มตาโลด
เอาไปสิฮู้ผ้าเอานี่แล้วญาติบ่ทันละบ่าวก็พอ
อืมหา หายากแล้วป้าเป็น
อืม
ป้ากับน้องเคยนี่หายากแล้ว
แห้ง
เพิ่นจะได้
เฮ้อ
มีคนน้องเคยอยู่
บ้านก็เจ้าบ่มี
มีน้องบ่
มีกับแบบน้องใกล้ๆบ้านนี่ว่าซั่นเอ้อแม่เรายังบ่กิน
มีก็ มันสิบ่งามเนาะ มันสิบ่มันสิบ่สะอาดเนาะ
มันน้องใกล้บ้าน
สาม
กระสอบเข้าใส่กระสอบไว้ให้คักแน่
โมง อืม
เว้าอลีวานนี่นะ
อือ
อืม
เฮาคิดว่ามันตาเอาเฮาเลยเซย
บัดนี้สิเพิ่นเมื่อวิทย์บักตามาได้เนาะ
อืมจนค่ำ
อืม
ให้ใหม่หมอนะใหม่บ่ละซาเบิ่งอยู่ทางก้นมันน่ะทางกี่บ่แม่น
แต่ก็ว่าอ้าวถ้าลงคลิปนะว่าเอาแล้วอืม
สวัสดีค่ะแกงมาไม่ได้
เฮ้ยเก๊กดมั่วไปแล้ว
มีแต่คนปึกพี่น้องเอ้ยเว้าเอาว่าซั่นเว้าก็วันเว้าบ่ได้ราคาเซยเลย
พี่น้อง พวกตะกอตำตาย
เขาเฮียนนำกันในสองคนเฮ้ยอีเสี่ยวอีเสี่ยวเป็นเสี่ยวกันแต่ข้าวได้เลยพี่
มือหน้า ลง
อืม
น้อง
ลงคลิปลงคลิปเมื่อนักจับหับ
จำปอ
จะว่า
อืม
จะว่ายังตกก็ตามตายคือกัน
อืม
ตกตกคอตั้มมักอื้อ
โรงเรียน
ผมว่าลงคลิปน้ำตาหัวว่ากดมั่วไปแล้วจะตอนซื้อเนาะ
อ่า เรายังสิได้ก็เป็น
สองเสี่ยวอันโรงเรียนไฟใหม่อันนี้นะพี่น้องเอ้ยเขาโรงเรียนนำกัน
พ่อ โพดโพเลยนะเฮ้ยเฮา
คือเปิดบอ
จักเป็นเหลือใจเดียวนี่นะ
แค่ซื้อจะเข้ากันยังเป็นเรื่องเห็นได้
เหลือใจตัวเองปึกพี่น้องเอ้ย
ประเทศครับของเฮ็ดคือเก่า
โพดโพยังว่ากลับเข้าไปไผสิชนบาดในนางรัดนางหยาบไป
อะ จันตาดิ
สาวจ่อยว่าจะกลับเขาโรงเรียนอีก
น้องตาสิสอน
เอาของเจ้าไป
เปิดได้
พิเศษรถบสองคนเฮา
แล้วแล้วไปแล้ว
ตัวเมื่อปล่อยให้บักดาเมื่อบ่
ไม่ได้ไรฮะ
เอาไว้อะแต่งปลาทงแต่งรัด
มาอะไรเราชิมเมื่อเยอะดิบพี่นะ
พ่อแม่นบ่เอ้ยใส่หมกพริกพอแล้วอืม
ฮะ อาศัยบอกกับเมื่อนี่
อืมพ่อซะก่อนเขาเบื่อเองว่ะ
ตัดสิเพชร
เอามันเข้าตาเลย
เจ้าว่าเฮาสั่งของว่า
ว่ามันพุ่งเข้าตาเด้อเออเอาลง
อืมหมอสด
ป้าพี่น้องนางเอกจ่อยมาเป็นงัวสิดับขนาดสิดับแท้ๆบัดนี้พี่น้องสาวจ่อยมาเลยเป็นงัวสิดับแท้ๆบัดนี้สิเบรกไว้บ่ให้มันใส่ลายพี่น้องเอ้ย
นะพี่น้อง
โดย
ใส่ทางกลางพี่น้องบ่ได้บ่ได้เอาแต่น้ำใส่ทางใบมันจังนัวว่าซั่น
โอเค
บ้านเด็กไม่ใช่ปะ
อืมพี่น้อง
อืมคืนเลย
อืม
หึหมอกายลงเมื่อเที่ยงพู้น
มันลงมาเสียงบ่
อืม
ครับผม
ใส่น้ำใส่ใส่มันแสบเฮ้ยน่าเฮ็ดนั่นเด้อ
โอ้ยมีเพื่อนย่างเหรอ
ใส่เอาต้มหน่อไม้เมื่อแล้วกูสิแบ่งกบมาป่นกินกันละซาว
อืม
ท่านสิซื้อผมมีเงินเปิดเองเปิดกันไปในกระเป๋าเพิ่นน่ะใบใบพันกีบประมาณสิบพัน
อืม
สังเกตหนา
เก็ตนางพี่น้อง
อืมสังเกตหนาทั้งจ่อยทั้งดำส้มสีจ่อย
รอยใช้หมกเทนมาดู
หมักทินบ่ให้แกะบ่
บ่มีเงินซื้อครีม
จ้า
เดี๋ยวเอาหมักทินมา
แกอย่าเตียงนะจ้า
เออ
เอาเอา
แม่นควง
อืมโอ้พวกบ้านป่าบ่แกมันจะได้กินนะลูกหลานเลยยังกะแม่
โอ้ยลาจัง มาพดฮะ
อืม
มาพดพี่น้อง
ให้ทำมันยังอยู่
ตำบักหุ่งบ่จ้ะ
โอ้ย
มาพดพี่น้องมีผักกระเยอะเนาะ
ไปไหนหน่อยหนึ่งเว้ย
ใช่ป่ะ
อืมพอแล้วอ๋อ
พอดีแล้ว
อืม
แล้วมันขุ่นแห้งมันบ่ได้แสบเด้
แล้ว
พอดีเลยปลาแดกใช่ละเออเนี่ย
ใช่ใช่นี่ป่ะ
เขียวๆนะอืม
กูเขียนอะ
อืม
จะมีเด้อเฮ้ยไปเหี่ยสลังกูหนูพอดีแล้ว
นี่ป่ะ อืม
เอาตอนมาเลยอีหนู
กูจะให้มึงงามขึ้นภายในอาทิตย์นี้
กูสิแปลงสิแปลงเพศมึง
อืม กูจะพามึงไปขึ้นหัวซีดินมาขายซื้อครีมอีกดอก
แม่นพี่น้องเห็นไหม
งามบ่วงหน่อยมันที่มันบ่ลมกันนะ
อ่ามาพอดนะ
ปิ้งกบแกงหน่อไม้พี่น้องเอ๋ยอาหารบ้านนาเฮา
หอมพอดีนะ
มันยินแล้วป่ามึงบอก
เอาตอนมาเลยเฮ้ย
อืม
ผู้บ่าวไปเอาเมียโลด
ปลาปะ
เออเปลืองเมียเอาเมียปลาหน้าก็เลยดำ
อืมพอว่าซั่น
อืม
พวกเกาเหลาหั่นน่ะ ทั้งทั้งใหญ่ทั้งแซ่บมึงยังบ่มักติ
อืมพี่น้องบ่มัก
บ่มักของใหญ่
อ่ะพอได้ไหมอ่ะพอพอละจ้าอืม
ในไซต์ได้เลยนะพอมันโหลดแล้วแล้วก็เปิดเน็ตแล้วก็เข้าไปใน YouTube อ่านโฆษณาอืมเอาไปงมเห็ดโหลดซูอืมกูไม่ว่ากูซื้อแล้ว
โอ้ยสำสิแซ่บนัวน้ำยานางก็เคี่ยวอมถุ่ม
พอแต่ว่า
อืมเฮ้ยอันนั้นแหละเฮ้ยเบาๆเด้อเฮ้ยอีหนู
ย่างให้มันมาพอก่อน
แป้งนัวปลอม
อืม
แป้งนัวอยู่บ้านเรามันบ่ค่อยแซ่บคืออยู่ไทย
อืม
ลองกินน้ำหลวงลุงเฮ้ย
ฮะ
อืม
ขาดแล้วหนึ่งพี่น้องขาดผักกระแยะบ่มี
ขาดผักผักสะแหยะ
แม่กระแยะ
บ้านเราเอิ้นขะแยะพี่น้องเอิ้นสะแหยะ
อื้อหือ อืมอืม
อืมปิดไว้ก่อนเลย ปิ้งกบอันนี้
ปิ้งกบนะ
อืมมาซิมแกงหน่อไม้ฝีมือนางเอกจ่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าว่ามันสินัวคือ คือแต่กี้อีบ่ติ
รสชาติมันสิอันเก่าหรือบ่พี่น้อง
นี่
เพิ่นนี่ก็รอรุ่นสาวจอยไปแกงหน่อไม้ให้กินอยู่ FC เพิ่น
อืมกดออกเลย
อืม
คนก่อนเลยอย่าเผาใส่เลย
อืม
เดี๋ยว อีกจักหน่อยก่อนหานาที
อืม
น้ำปลาเด็กสุกเลยเสี่ยวมากินแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ย กาแฟพร้อม
ไปเยอะ
ค่ะกดสัญญกโปะอัดอัดอีกบาทหนึ่งก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวสิเลี้ยงกาแฟจอกดอกเฮ้ย
เผ็ดบ่
อืม อืมเยี่ยม
บ่
เหลือแต่ใส่ผักขะแยงบาดนี้
คักอยู่
กินแกงหน่อไม้เด้อเกาเหลามันคือบ่เปิดเน็ตวะ
รอใส่ผักขะแยง
เจ๊ขอเบอร์ตั้งโต๊ะอีกเกาเหลาเนี่ยเจ๊
อืมเสียงหมอโพด
โอกโอกโอกเว้ยพี่น้อง
สีมืด
ซื้อมือสาวจ่อยซ้ายหลอก หล่อสมสื่อนะจ๊ะ
เลาะเกือบเขาสุก
อืม
ปิ้งโกก็เป็นตาแซ่บ
บ่
อืม
รอมึงอย่าบังปิ้งโกกูเลย
นะมักกะนัว
ปิ้งกบอ๋อใส่ผักขะแยงแล้วหนู
อืม
แล้วก็ปรุง
เฮ้ยไปเป็นยังบ่
อืม
ถ้ากันแย่งจะมาเก็บหน่อย
อืม
โอ้
อืม
เอ๊ะมันมาสักพักกันแย่งหลายๆเลย
เออปรุงลงเฮ้ยบัดนี้
อืม
เอ๊ะ
มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่
อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจสาวจ่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้ว บ๊ายบาย
มันมันสิเด้งใน YouTube เนาะดินแดงเนี่ยอืม